สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไป หาต้นกระทุ่ม ตอนนี้แม่กับ ป้ายันเดินนำไปแล้ว วันนี้นิ้วก้อย พาหาทำ <laughs> พาหาทำ ตอนนี้เราอยู่ที่นา นาที่หลานหลานเช่าทำอยู่ เราจะไปหาต้นกระทุ่มกันนะคะ ต้นกระทุ่มเป็น เป็นไม้อยู่ในตระกูลเดียวกันกับต้นกระท่อม นะคะ โอ้โห ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาคันอะ ต้นกระทุ่มกับกระท่อมเป็นไม้ตระกูลเดียวกัน เขาบอกว่าต้นกระทุ่มเนี่ยอ่ารากเขาเดินไวหากินง่าย หากินเก่ง เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาต้นกระทุ่ม มาเป็นตอ แล้วก็ เอายอดกระท่อมไปเสียบ ที่ตอกระทุ่ม ให้มันโตไวๆ ตอนเนี้ย ป้าไปทางนี้ แม่ไปทางนี้ เราจะไปทางไหน เราไปทาง เดียวกับป้า แม่หนูไปหาป้ายันก่อนนะ แม่บอกเออ <laughs> วันนี้เรามีหมวก ใส่หมวกมาด้วยมันร้อนโอ้ย อุ้ยหอยเต็มเลยอ่ะ เพื่อนๆ นี่ตรงนี้ หอยตรงนี้เต็มเลย เนี่ย นี่เต็มเลย มันตายแล้ว อยากนี่นี่เราจะเดินไปทางนี้ เราจะเดินไปทางนี้กันนี่ นี่เดินไปทางเนี้ย เราอยู่ที่นา เราอยู่ที่นา พอดีว่าป้าบอกว่า ป้าบอกว่ามี ต้นกระทุ่มพา มาขุด ตอกระทุ่มเอาไปเสียบยอด กระท่อมแล้วก็ เอาไปปลูกในสวน เอาถุงมาด้วย ถ้าขุดขุดเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็เอาค่อยเอาไปชำที่บ้าน <laughs> โหป้าเดินไปโคตรไกลเลยอะ โอ้ย ดีนะคันนาแห้ง ถ้าคันนาไม่แห้งละ ไป ป้าเดินนำไปไกลมากเลย โอ้เปลือกหอยเยอะมากเลย ป้าเดินไปไกลมาก ป้าเดินไปไกลมาก เมื่อกี้ เมื่อกี้เราสต็อปกล้องเพราะว่าเดินมาไกลมาก นะ ต้นไม้ตรงนู้นน่ะ แล้วเรามองไปข้างหน้าเหมือน ป้ายันเดินกลับมาแล้ว เราคิดว่า น่าจะได้เดินมาฟรี เราจะยืนคอยป้ายันหรือจะเดินไปหาป้ายันดี คนร้อนเลย โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อไหลไข้ย้อย ทุ่งข้าวสวยไหม อันนี้ข้าวน่าจะได้ประมาณสัก สักเดือนหนึ่งมั้ง ป้ายันเดินย้อนมาใหม่ เดินย้อนมาใหม่ แล้วตรงนั้นยืนทำอะไรอ่ะ อ้าว เดี๋ยวไปดูก่อนป้ายันบอกมันคือต้นอะไร ฮะ หู เพื่อนๆยังไงดีนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ คือต้นกระทุ่ม ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก ต้นกระทุ่มต้นใหญ่ขนาดนั้นมันนะมันต้องมีลูกมัน เพราะฉะนั้นต้องไปดูใกล้ๆ แต่ตอนเนี้ย
ต้นอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยนี่นกอะไรเนี่ยไข่นกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่นี่
ต้นนี้ต้นอะไรถามดู
มองเห็นไหมนี่ไข่นกอะไรไม่รู้ ไข่นกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน เออเหอะ
ต้นอะไรวะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ย <laughs> อันเนี้ย
เออ
มันเหมือนต้นตีนเป็ดน้ำเลยเพื่อนๆ
เออทิ้งไป มันมีสองต้นคู่
เอ๊ะ ตีนเป็ดไม่ใช่ตีนต้นนี้ต้นพญาสัตบรรณไม่เอาทิ้งไป
เออ มันมีเนี่ยแถวเนี้ยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้วเคยเห็นอยู่ตรงไหนอะ
มัน มันอยู่แค่แถวนู้นแหละ
และอันอันนั้นต้นอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
เหรอ
เอาหมวกมาสิ
อ้าว
โอ้ยร้อนที่คอ
ก็นึกว่าไม่เอา
ร้อนจริงๆ
เออตอนเดินมาเขาเดินมาเองไม่เอาหมวกพอเห็นหมวกแล้วเอาหมวกมาเซ่
เออ
พยานเราข้ามไปดูฝั่งนู้นนะเผื่อเจอต้น
ไปเถอะเดี๋ยวไปเอาตรงมันก่อน
แปลตรงมันคือตรงไหน
ไปดูตรงมัน เนี่ยมันมีสองต้นคู่
ไม่แปลตรงมันคือตรงไหน
นู่นน่ะที่นู่นน่ะมันบอกอยู่
เหรอ
ตรงเนี้ยมันมีสองต้นคู่ตอนนั้นมันฉีดยามันตายห่าไปแล้วมั้ง
เราตรงนี้เราเดินข้ามได้ไหมเนี่ยฝั่งเนี้ย
โอ้ยไม่เอาหรอก
โอ้โห ไข่ไอ้นี่เต็มเลยอะ
ใช่อะไร
ไข่หอยเชอรี่
โอ้
น้ำลึกป่ะเนี่ย
โหเชอรี่เยอะ เนี่ยมัน
เนี่ยเราเดินไปฝั่งนู้น
เดินไปมันข้ามไงล่ะข้ามไม่ได้ต้องเอารถไปทางนู้น
อ๋อ อ๋อรถไปทางนู้น ป้ายานพามาเที่ยวดูดิ ดูดิ
<laughs>
นี่ อันนี้คือ
พามาเที่ยวกลางนา
อันนี้กลางนา อันนี้คือทุ่งนาเขียวๆเพื่อแบบ
มันมีนะสองต้นคู่ เนี่ยตรงเนี้ย
สีเขียวสวยมาก
ใส่ใต้หาไปแล้ว ใส่ใต้หาไปแล้ว
คือ คือป้า ป้าเคยบอกว่าหลานฉีดยา นึกว่าจะรอดสรุปไม่รอด
เออทางนู้นไม่ได้ฉีดมั้ง
ทางนู้นไม่ได้ฉีด
เพราะว่าทางนู้นยังไม่ได้โดน
ก็สงสัยคลิปนี้นี่คือไม่ได้มาหาต้น กระทุ่มมาเดินเที่ยวกลางทุ่งนา
ไอ้นี่ไง อาบแดดอาบแดด
โอ้โหอาบแดด อาบแดดเดือนมีนากลางเดือน
อืมอืม
โอ้ แดดจะร้อนสุดๆ เหงื่อแตก นี่เป็นไงทุ่งนา นี่
หลานกูนี่เนี่ย
พามาเที่ยวทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้เลือกเคียโอ้ยลองไม่ได้
หลานกูสุดยอด
อุ้ยไข่หอยเชอรี่เยอะมาก
โอ้โหแต่อะไรเนี่ยต้องฉีดยาเอายามาหว่าน
ไม่แล้วตรงเนี้ยถ้า นี่เพื่อนๆตรงนี้ ถ้าเราเดินไปมันจะยุบไหมอ่ะมันเป็นนาหรือเป็นอะไรอ่ะ
เป็นบ้านจัดสรรยุบสิ
ไม่ไม่ตรงเนี้ย
เออ ครึ่งนะแข้งข้อนะแข้งนู่น
อือหือ
ไหนไอ้ต้นกระทุ่มอยู่ไหน
พยานหลอกมา
ตายหาแล้ว
ตายห่าแล้ว
ไม่หลอกละกู มันมีสองต้นคู่
ไม่ฝั่งอันนู้นน่ะต้นกระทุ่มต้นไหน
นุ่น
นู่นต้นนั้นน่ะ ต้องต้องเอาเราไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นแล้วก็ลุยมาไม่ลกใครหา
ไม่ลกหรอก ก็ของใกล้แค่นั้นอย่างแค่นี้แค่เนี้ย
ของใกล้แค่นั้น ไม่ได้เอามีดมาแม่ไข่หอยเชอรี่เต็มเลยอ่ะ พยายามลองลองเอาลองเอาพวกแย่ๆสิ
โอ้
ลองเอาพวกแย่ๆสิ โอ้ยเหยียบได้
แล้วมึงจะไปขึ้นตรงไหนแต่กูถามหน่อยสิ
ฮะ
ขึ้นตรงไหน
ไม่เราก็เหยียบแปะๆเพราะว่าเราออกก็เอาใส่ใส่
ตรงเนี้ยได้และก็ตรงกลางอ่ะ
นู่นไปทางไอ้ไอ้ตรงนั้นเหอะ
<laughs> แต่เรา
มึงเดิน
ตรงเนี้ย
แต่
ไปเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าเดินไปเนี้ย
ได้ตรงกลางอ่ะ
แต่เราไม่มีมีดมา เพราะว่าอันนั้นเราไปเด็ดเดี๋ยวมันบาดมือ มันเป็นต้นธูป
โอ้
โอ้ร้อนจริงๆ
ฤาษี
บ้าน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  บ้านไอ้ บ้านใครวะ
ที่เนี่ยมีคนเข้าอยู่นะ
ใช่ใช่เขาเคยมาเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไง
เขา ไอ้นี่ถ่านใครนี่ถ่านกัน เขาถ่าน
อะไรนะ
เขาเผาถ่าน
อืม
นา นี่นา นาน้องปอนน้องปังปอน เดี๋ยวเดี๋ยว ขอสต็อปแป๊บ โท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 เดินไปตั้งไกลมีตรงนี้หนึ่งต้น อ้าวแม่ไปขุดมาจากตรงไหน
ก็จากตรงที่มันบอกไง
ไปยานไปยานเอาใส่ถุงใส่ถุง โอ้ย อ่าใส่ถุงใส่ถุง
อืม
ได้มาหนึ่งต้น
อืมอืม
นี่ นี่ต้นกระทุ่ม ต้นนี้คล้ายใบ คล้ายคล้ายใบกระท่อมเป๊ะเลยอ่ะ
เนี่ย
ก็เออสิ
ตกลงอันนี้มันกระท่อมหรือมันกระทุ่มหรือว่ากระท่อมแล้วล่ะเนี่ย
นั่นต้นกระกระท่อมนี่
อันนี้กระท่อมแน่เลย
ต้นกระท่อมต้น
เราไป
โอ้ร้อนสุดหายเลย
และ
อือหือดูนี่ไอ้นี่
อันนี้ที่ปอนบอกใช่ไหม
เออนี่แหละมัน เนี่ยแหละ จะขุดได้หรือเปล่าทำไมไม่ได้กูเจาะสองทีนะหลุดเลย
<laughs> กูเจอสองที่หลุดเลย แล้วมีตรงไหนอีก ปอนมีตรงไหนอีก ไอ้ต้นใหญ่ฝั่งนู้นน่ะเหรอ อาว่าเดี๋ยวอาขับรถไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวลองดู โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงต้นใหญ่กัน
เจอต้นกระทุ่มจนเธอจะขุด
ตอนนี้เราขับรถมา มาอีกที่หนึ่งมาอยู่ตรงใต้ต้น ใต้ต้น กระทุ่มเราเข้าไปดู โหต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก
เนี่ยมีคนมาตัดไม้แล้วนี่
อันนี้ อันนี้ต้นใบอะไรเนี่ย
รู้เหมือนกัน
หรือยังไงไอ้นั่นอะไรอะไรวะกระดังงา
โอ้โหกระดังงาเป็นต้นเหรอ
เนาะ
จะเลี้อยไงเห็น
มันจะเป็นต้นแล้วมันจะเลย
มันจะเลี้อยแล้วเห็นป่ะ
<laughs> อันนี้เราเข้ามาในป่า
เนี่ยเราต้องตัด ไม้ทำฟืน
อืม
เออ ใช่ไหมต้นกระทุ่ม
โอ้ย โอ้ย ใช่
อืมเออ
อ๋อ ลูกเขาก็เหมือน ลูกเขาก็เหมือนกระท่อมนั่นแหละ
เออเลย
ค่ะ
อืม
เออนี่ไงไฟยิบยิบนี่ไง
ไหน อืม
ตอนนั้นมันล่วงไปทางนู้นมั้งป่ะ
ก็ลวงมันก็ขึ้นที่
ใช่ใช่โล่งมันก็ต้องขึ้น
อืม
ยุงกัด
สี่จะทางเก็บเก็บนี้
ยุงกัดยุงกัดยุงกัด
ที่จะหาต้นกระท่อมกระทุ่ม เอาไปปลูก
โอ้ย โอ้ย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 
มองมอง
มองมอง
มอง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 
มอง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 
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
นี่ไงนี่ไง
นี่
นี่ เปล่าหนูจะบอกว่า
ไม่
หนูจะบอกว่านี่ไงนี่ไงดูต้น อ่ะ นี่ ต้นกระทุ่ม
เออ
โหกี่ปีนี่ต้นเนี้ย
โอ้โหตรงนี้
ต้นใหญ่มากเลยนะ
เอออย่างนี้เอาเอาเอา
นี่ อุ้ยหกแม่
ไหน เออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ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 
เนี่ยต้นเล็กต้นเล็ก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ต้นเล็กต้นเล็ก
อืมแล้วก็ไม่เอาเสียมมา
เล็กไปเปล่า
ก็นี่ไงพวก
นี่เพื่อนๆอันนี้ต้นเล็ก เล็กไปไหมอ่ะ
เล็กไปไหมล่ะ
เนี่ย
ไปดูตรงนี้นี่นี่
อ้าย ชนกล้องเหรอ เนี่ย
อ๋ออันนี้มันไอ้นั่น
ฮะ
ต้นมันหักลงไปแล้วก็จะขึ้น
ใช่ใช่ต้นมันหักโอ้ยมีคนเคยมาตัด
นั่นอ่ะใช่ป่ะ มีคนเคยมาตัดอะไร
นี่ไง นี่
ตัดต่อไปไปทำป่ะ
ไม่ใช่นี่ไงนี่นี่ นี่ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้นี่
มันโค่นลงไปนู่น
ใช้เลื่อยตัด โอ้ย นี่
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
นี่อันนี้ใบกระทุ่มใบใหญ่
เอาป่ะ
เอาไหมแต่ต้นมันไม่โตอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อน
เนี่ย ใบกระทุ่ม กำลัง พยายามจะหา เม็ดที่อยู่บนต้น โอ้ย
ใหญ่เลย
จะเจอเม็ดเขาไหมเนาะ
ฮะ เอาเลย
นี่ก็ไอ้ไอ้กิ่งไม่ใช่กิ่งมันต้นมันล้มไปแล้วก็กิ่งมันแตกนะ เนี่ยกิ่งมันแตก
แบบอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะใช้ได้เอาไปทำได้ปะ
นี่นี่นี่
โอ้โหมันทำได้ค่ะ
นั่นนั่น
ไหน
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย
อ๋อตัดตัดกิ่งมันแล้วเอาไปชำอ่ะเหรอ
เออได้ปะล่ะ
มา
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้มั้ง นี่อันนี้ ใบ ใบ ใบกระทุ่มรสชาติเป็นยังไงไม่กล้าชิม มันมีต้นหนึ่งมันก็ต้องมีอีกอะเนาะ
ได้ เดี๋ยวหยิบสิ หยิบสิมันมันไอ้นี่ถึงยาก
ถูกป้าเต็มเต็ม ไปไม่ถูกไปไม่ถูก โอ้ย
อย่าสิอย่าดึงนะ
เอ้าลืมว่าถุงลงมา นี่กำลัง
โอ้โหอันนี้มันขยะ
รากมันไง
ลากมันเหรอ
ตอมันเนี่ย
เออ
อ๋อ
เออ
ความจริงน่าจะไอ้นี่เนี่ย
ต้องเอาไอ้นั่นมาขุด
เลื่อยเนี่ย
ขุดไอ้นั่นอ่ะ ไอ้อันนั้นอ่ะขุดอันนี้ขุดไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ต้องขุดอย่างนี้ ไม่ได้ต้องเอาคมคม
ต้องเอาเลื่อยค่อยเลื่อย
หรือเอาไอ้นั่นมากระแทกได้แต่นี่ว่าโหขี้เกียจหัก เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะคะดูดิ
อุ้ย
ไม่รู้ว่าเขาใช้กิ่งอันนี้ปักได้หรือเปล่า
กิ่งก็น่าจะปักได้อยู่ เดินหาแถวนี้กันดีกว่า เผื่อจะเจอ เผื่อจะเจอ โอ้ย อุ้ย
เดี๋ยวก่อนฮะ คออยู่นี่ก่อนจะไหนรถอยู่ไหนวะ
รถอยู่ตรงนี้แหละ
เอาเอาเอานี่
ต้นนี้เนี่ยเยอะเลย ไอไอใบหยักๆอ่ะ ต้นอะไรนะ
วันมองดูว่ามันมีเม็ดเยอะไหมน่ะ
ไหนอะ
อันเนี้ยตั้งนานอ่ะ
กลางนานะไม่เห็นมันไม่ได้คือไม่ได้แหงนไง
เม็ดมันเยอะอยู่นะบนต้นมันอ่ะ
เออบนต้นน่ะมันเยอะ
โอ้ย
เราไม่ได้แหงนอยู่ ก็รีบทำงานลกๆๆอ่ะเสียงก็เป็นกระทุ่มเว้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ ไอ ต้นไอ้นี่บะ เกี่ยว อะไรนะ ต้น ต้นหมึก เออ เจออีกสักต้นเถอะ
อืม
ได้เม็ดมันไปเพาะก็ดี
เม็ดมันอยู่สูงอ่ะ
อืม
โอ้ย
อีหน่อยมันก็ร่วง
อืม
มันต้องปลิวไปไกลแน่ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ อืม เม็ดมันอ่ะ ชาย พันชาย
ก็ไม่มี
อ๋อนั่นน่ะ มันต้องเอาไม้ดึงได้นะ เราไม่มีไม้มา
โอ้ย
เห็นปะล่ะ
โอ้ย
มันก็มัน
เดี๋ยวนะมันมีกิ่ง มันมีกิ่งฝั่งนู้นน่ะที่มันโค่นลงไปมีเม็ดมันด้วยนะ
ไหนอ่ะ
ไหน
นู่นน่ะที่อยู่ในนา หนูเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้ว เออถ้าเรายืนฝั่งนู้นน่ะแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวเม็ดมันได้นะเพียบเลย โอ้เพื่อนๆ เม็ดอ๋อ เพื่อนๆจะมองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ ดอกเขาเหมือน
นั่นน่ะ
เออ
ตามไปดูอะไร
ดอกเขาเหมือนดอกกระท่อมอ่ะคือคือกระท่อมกับกระทุ่มเนี่ยมัน มันเหมือนกันมากแต่กระท่อมเนี่ย อุ้ย หางใบเขาจะ แหลมแต่กระทุ่มอ่ะ
แล้วจะข้ามยังไง
หางใบเขาจะมน
อืมแต่ไหนเอาพวกมันดิ
ขั้วขั้วอย่างนี้ อุ้ย เนี่ย อันนี้ลักษณะของใบกระทุ่ม
มัน มันก็เหมือน มันเหมือนกระทุ่มชัดๆเลย
นี่ได้มาแล้วเพื่อนๆปฏิบัติการตามล่าหาต้น กระทุ่มอันนี้เป็นรากของเขา เป็น เป็นต้นที่ขึ้นมาจากรากแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป
ลองดิ ลองสิเดี๋ยว
เอาไปทำ
นี่มองอย่างนี้เหมือนกับกระท่อมเนี่ยนี่นะแบบเดียวกับของหนอนเลยเนี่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 ยเห็นไหม
เอาไป เออใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ที่ที่ในสวนมีมีอยู่สองต้น เป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเสียบยอดเอา เอายอดกระท่อมที่บ้านไปเสียบยอด
มึงใส่รองเท้าป่ะเนี่ย
ใช่
ใส่ทำไมวะ
<laughs> เอา
นี่มดหนี
อืมมดเพียบเลยโอ๊ย
มันจะข้ามได้ไหมวะเนี่ย
ฮะ นี่ไอ้ไม้นี่แก
แล้ว มันจะล้มสิ
หรือว่าเราต้องย้อนกลับไปฝั่งนู้นแล้วก็ <laughs> ไปเอา
อืม เดี๋ยวไปย้อนมา
ย้อนไปย้อนมา
ไหนมานี่สิ
ฮะ
ไหน
ให้กระโดดลงไปได้
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า
ไม้เนี่ยจะอย่างไม้ไม้มันข้ามได้หรือเปล่า
คลิปนี้ คลิปนี้
จะดูกัน
จบ แค่นี้เราได้มาหนึ่งต้นแล้วก็ได้ต้นกระท่อมมาหนึ่งต้นต้นกระท่อมอยู่บน บนรถ
ออกไปเถอะ
ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝาก
ตกลงแล้วนะวันนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิ้วก้อย พาทำ พาหา พาหาต้น กระทุ่มไปละค่ะบ๊ายบาย